Power bank ที่ยิง ad ฉ่ำรีวิวฉ่ำ อินฟูอวยฉ่ำยังไง เตือนภัยใครที่กำลังจะซื้อ power bank รุ่นนี้ ขอใช้คำว่าเตือนภัยแล้วกัน เราอะเห็น power bank รุ่นเนี้ย ยิง ad หนักมากและสีสวยมาก มี 2 ขนาดความจุด้วยกัน เราเลือกมาเป็น 10,000 มิลลิแอมมันจะแบบไม่ค่อยหนามากนะสำหรับ 10,000อะเวลาแปะแล้วยังสามารถใช้มือถือได้ตามปกติ แต่สิ่งที่จะออกมาเตือนคือวัสดุน้องอะค่อนข้างบอบบางถลอกง่าย อันเนี้ยยังไม่ได้ใช้จริงจังนะทุกคน แค่ชาร์จและใส่กระเป๋าไว้ หยิบขึ้นมาทีตกใจ เหมือนวัสดุเนี่ยเขาทำมาล้อเลียนกับ iPhone 17 Pro ปะ เป็นอลูมิเนียมที่มันถลอกง่ายอะ อันนี้เราไม่ได้ทำตกหรือว่าถูอะไรเลยนะ แค่ชาร์จและใส่กระเป๋าธรรมดาธรรมดา หยิบขึ้นมาอีกทีเป็นแบบนี้ตกใจ ใครที่เป็นคนที่กังวลแบบเรื่องรอยในตัวสินค้ารอยกับสิ่งของต่างๆ อันนี้ออกมาเตือนเลยว่าให้ระวังไว้ดีๆ ให้ใส่ถุงผ้ากำมะหยี่อะไรก็ว่าไป ซึ่งเขาแถมมาปะนะจำไม่ได้ ถ้าแถมมาแล้วไม่ได้แกะนี่น่าเจ็บใจมากเลยนะ ทุกคนน่าจะโดนยิง ad หนักมากกับแบรนด์นี้ ตั้งแต่ iPhone 17 ออกมา รีวิวฉ่ำ